<laughs> โอเค เป็นเรื่องปกติเนาะพี่เนาะ
ครับผมปกติครับ ไม่ตื่นเต้นครับ
<laughs> ไม่ตื่นเต้น
ครับผม
ครับโอเคขอบคุณมากครับพี่ครับ <laughs> พอดีเขาประชาสัมพันธ์จังหวัดเขาเตือนมา เป็นไงครับรับแจ้งทราบการแจ้งเตือนจากปภ.ยังครับ
รับแล้วครับรับแจ้งเตือนครับ
อ๋อ
ครับผม
อันนี้หนีน้ำหรือว่าพักผ่อนกันครับ
พักผ่อนเฉยๆครับ
พักผ่อน <laughs> เออ
มันขึ้น
แล้วแค่ว่ามันจะมาไหมครับ
มาดิครับใช่ไหมเพราะฝนมันยังมีอยู่มันขึ้นตามน้ำฝนนะครับ
อ๋อ ขนของกันอะไรเรียบร้อย
บ้านอื่นเขาขนขึ้นกันหมดแล้วครับ
<laughs> เออ
ครับเขามารอบแรกเขายังไม่ได้เอาของลงกันเลยครับ
ครับ โอ้มาตั้งแต่รอบแรกแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ขออนุญาตทราบที่คุณพี่อะไรครับ
โยธินครับ
โยธินนามสกุลอะไรครับ
ผมแสงมณีวงศ์ครับ
ครับผมอยู่แถวนี้เนาะ
ครับ ครับผม
ครับขอบคุณมากครับผม
ขึ้นมามันเมื่อไหร่กันเนี่ย
ขึ้นเมื่อเช้านี่ครับ
อืม
น้ำมันลงไปแล้วรอบ
ค่ะ มันขึ้นมาใหม่แล้วใช่ไหมคะ
ขึ้นมาใหม่ครับ
อันนี้กลัวมันจะขึ้นอีกไหมคะกลัวน้ำท่วมไหม
ขึ้นครับอาจจะขึ้นอยู่ครับ แต่ขึ้นไม่ไวครับประมาณชั่วโมงได้ประมาณ10 เซนครับ5 เซนชั่วโมง
ชั่วโมงละ5 เซน7 เซนใช่ไหมคะ
มันน้ำฝนเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกที่เขาปล่อยน้ำจากข้างบนลงมาดันน้ำบนลงมา
เขามีการแจ้งเตือนแล้วใช่ไหมคะ
ครับแจ้งเตือนมาข้างบนน้ำมันเยอะ
อืม
น่ารักน่ารัก
อันนี้อยู่ตรงช่วงไหนของน้ำคะ ปลายน้ำไหมปลายน้ำใช่ไหมคะหรือยังไง
ไม่ทราบว่าอยู่เหมือนกับต้นนะครับ
ตอนนี้ตรงเนี้ยท้ายตลาดใช่ไหม
ตรงนี้มันจะขึ้นก่อนใครครับ
อันนี้ท้าย อ๋อตรงนี้จะขึ้นก่อน
ใช่ครับมันจะ
อ๋อมาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ไปแล้วแล้วมาใหม่อีก
รอบที่แล้วก็ถึงเนี่ย
เตือนผ่านยังไงครับผม เรื่องน้ำนะครับ
เรื่องน้ำเหรอคะ
ครับ
เขามีแจ้งเขาจะมีกลุ่มมิสเตอร์เตือนภัยกันนะคะในนี้
อ๋อ
ค่ะ
แล้วได้ขนของขนอะไรตามที่เขาแจ้งยังไง
อ๋อเขาก็เตรียมขนกันรอบที่แล้วเขาก็ขึ้นไปอยู่บางส่วนแล้ว
รอบนี้ก็ เตรียมแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วคิดว่ามันจะมาไหม
ก็เขาก็ต้องดูน้ำกันเรื่อยๆค่ะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะขับรถมีของเทศบาลเขาก็จะขับวนดู
อ๋อ อันนี้เขา อันนี้อยู่ตรงจุดไหนเนี่ยของบ้าน
บ้านจะอยู่จุดท้ายข้างล่างที่น้ำจะขึ้น
อ๋อ ท่าเรือเนาะ
ค่ะ
แล้วขึ้นหรือยังที่บ้าน
ขึ้นแล้วค่ะข้ามถนน
เยอะไหมครับ
ยังไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ
อ๋ออันนี้ถือว่าปกติเนาะ
ค่ะ
อันนี้คุณพี่อะไรครับ
จินตนาค่ะ
นามสกุล
หงทองค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย
50ค่ะ
เป็นตำแหน่งอะไรของเทศบาลบ้างไหมเนี่ย
ไม่ได้เป็นค่ะ
ชาวบ้านธรรมดาเนาะ
ค่ะ
ขายของ
อ๋อมาเช่าขายของอยู่ค่ะ
ขายดีไหม
<laughs>
<laughs> จะทำเป็นตลาดเก่าตลาด
เขาทำเป็น
น้ำอะไรบ้างยังเนี่ย
ตลาด100 ปี
ทำบ้างยังตอนนี้
ก็เขาจะเริ่มทำกันเรื่อยๆ
เหรอครับครับครับ
เขาเริ่มมาแล้วแต่ทีนี้ยังเงียบๆหน้าน้ำก็เลย
ครับผมครับครับ
ค่ะ
น้ำขึ้นมาหรือยังคะเนี่ย ได้ปลาไหมคะ
ขึ้นมานี่เหมือนกัน
ได้ปลาไหมคะ อยู่แถวนี้ไหมคะเนี่ย
แถวนี้ครับ